ไปเบิ่งสีสันการแข่งขันเรือยาวนะครับผมที่จังหวัดอุบลราชธานีกันแน่ต้องบอกว่าจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็คึกคักกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับโดยเทศบาลนครอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้จัดแข่งขันเรือยาวนะครับประเภทขอนเสียบนะฮะในงานประเพณีออกพรรษาสืบสานวิถีแห่งสายน้ำมูลทั้งใหญ่ทั้งยาวฮะ
ค่ะ
ที่บริเวณท่าน้ำมูลนะครับที่หน้าสำนักงานกรมเจ้าท่าตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับเทศบาลนครอุบลราชธานีนะฮะเพิ่งก็ได้จัดพิธีนะครับเปิดการแข่งขัน เรือยาวประเพณีออกพรรษาอุบลราชธานีครับโดยภายในงานนะครับก็มีนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะพร้อมด้วยผู้ซอยศาสตราจารย์จุรีรัตน์ก่อเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนางทรงหลักวรภัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทั้งนางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะครับและก็หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้บริหารเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานีพร้อมทั้งประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานในเทื่อนี้โอ้โหสีสันพากันฟ้อนอยู่ในเรือได้พี่กุ้ง
ค่ะ
นี่ฮะ นี่ครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับในการ เตรียมพร้อมเข้าจุดสตาร์ทแล้วเอานี่สตาร์ทเลยได้ป่ะนี่ พายเข้าไป พายเข้าไป นี่คือถ้วยรางวัลนะครับ ต้องบอกว่าการแข่งขันเรือยาวจังหวัดอุบลราชธานีครับเพิ่งก็ได้จัดติดต่อกันมานะฮะเป็นระยะยาวนานนะได้พี่กุ้ง
ค่ะ
ตั้งแต่สี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับผมและการได้ว่างเว้นจากการแข่งขันเรือยาวย้อนเพราะว่าเกิดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับแต่เพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีทางลุ่มแม่น้ำมูลเพื่อก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับคือการแข่งขันเรือยาวประเภทค้อนเสียบนะฮะ นี่ฮะ พายเข้าไปนี่เอาแล้วสีแดงจ้ำจ้ำ
อืม
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันเรือนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะและก็ใส่ฝีพายนะครับประจำเรือเป็นฝีพายจังหวัดอุบลราชธานีโดยจัดการแข่งขันนะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทเด้ได้แก่ประเภทเรือยาวขนาดห้าสิบห้าฝีพายและก็เรือยาวขนาดสี่สิบฝีพายเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปนะครับและก็เป็นการส่งเสริมให้นักกีฬาทางน้ำนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดส่งเสริมทักษะกีฬาทางน้ำตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะครับในการแข่งขันเรือยาวท้องถิ่นเพื่อให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนและจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทั้งเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่แท้จริงนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่ติดกับแม่น้ำมูล แน่นอนนะครับก็มีการแข่งเรือแบบนี้ประจำทุกปีนั่นเองนะครับ สำหรับนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้บอกนะครับว่าประเพณีแข่งขันเรือยาวของจังหวัดอุบลราชธานีนับเป็นประเพณีอันดีงามนะครับบนลำน้ำมูลและก็ต้องคงสืบทอดนะครับให้ชั่วลูกชั่วหลานได้ฮู้กันนะครับว่าสิมีประเพณีแบบนี้ไปตลอดทุกปีทุกปีกันเลยนะครับทั้งนี้ก็เพื่อซอยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดให้คึกคักรวมไปถึงตอบสนองความต้องการของประชาชนและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีครับเมืองอุบลราชธานีเมืองสี่มหัศจรรย์นะครับสี่แสงสี่อิ่มสี่การพัฒนาประเทศนำนะครับ เฮามาเบิงลีลานะครับการพากเรือนะฮะของผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในการแข่งขันเรือยาวในเทื่อนี้เสียงเฮามีเสียงสัมภาษณ์ครับ
เทพลินออกมาแล้วครับเทพลินเต็มที่เจ้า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 เทพลินกำลังเจ้าอย่างเต็มที่ครับเทพลิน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 ขุนทัพก็อย่างนี้ขุนทัพก็อย่างนี้ขุนทัพก็อย่างนี้ห้ามหนีห้ามหนีห้ามหนีเทพลินตีเข้าไปจริงๆตีเข้าไปจริงๆจริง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 เจ้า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 
เจ้าแล้วครับเจ้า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 เหมือนกันเหมือนกันนี้คุณทัพจะเจ้าหนีหรือไม่หรือว่าอมรินทร์วารีจะหนีก่อนอีกห้าสิบเมตรสุดท้ายคู่ขี้สูสีดูไม่ออกบอกได้เอาละไว้คุณทัพคุณทัพ
อมรินทร์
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 คุณทัพ
อมรินทร์อมรินทร์แล้วก็พระเข้าเส้นชัย
สีสันเสน่ห์ของการแข่งเรือ
ครับพี่น้องครับการแข่งเงือเสียมันมวลนะครับสีสันอยู่การพากเงือครับการพากอย่าต้องเล่าใจครับโดยเฉพาะมือนี้เขามีทีมงานฝีภาคนะครับเสียงเอกประจำจังหวัดบุรีรัมย์ธานีแล้วก็มี ฝีภาคคนพิเศษอีกคนหนึ่งที่ได้รับเชิญมาเชิญกันมากก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับมารวมภาคครับการพากเงือนี่นั่นที่เล่าใจแต่เริ่มจุดสตาร์ทออกมานะครับตอนที่เงือแข่งกันกันมาเงือที่สูสีกันมาโดยตลอดส่วนมากเงือก็จะมากินกันตรงตรงห้าสิบเมตรสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ถือว่าส่วนภาคนี่ก็มีส่วนบอลลูกเงือก็จักสิยินบ่ได้ยินแต่ว่าคนก็ฮู้อยู่แล้วว่าคนภาคนะครับเพราะฉะนั้นสีสันนะครับของการแข่งเงือพี่น้องอยู่ที่การพากเงือแล้วก็การพายเงือแล้วก็กองเชียร์น้ำครับถือว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งเป็นเสน่ห์เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนพี่น้องได้มาเที่ยวนะครับชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีของเทศบาลนครอุบลครับเขาจัดสองมือในระหว่างวันที่สี่วันที่ห้าปีหน้าเขาจะจัดในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับปีหน้านะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดตุลาคมพอกันที่สนามนี้ครับเทศบาลนครอุบลราชธานีครับ มาเบิ่งเงือด้วยกันครับเจ้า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 จำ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 กิ๊ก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 อืด